นักเรียนสวัสดีนะคะวันนี้เราเจอกันเรียนสวัสดีค่ะลูก
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เตรียมอุปกรณ์วันนี้เราจะเก็บคะแนนกัน วันนี้เราจะเก็บ ไปอย่างไวเลยนะคะคุณครูจะทบทวนให้เรื่องการเจริญเติบโตเรื่องนี้เราเรียนกันแล้วใช่ไหมลูกเรียนแล้วใช่ไหมคะ
โอ้เรา
ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์เลยสมุดกระดาษเปล่าหรือกับปากกาให้เรียบร้อย
กระดาษมาแล้ว ปากกาดินสอไม่มีปากกา
ดินสอก็ได้ค่ะลูกดินสอก็ได้ นิวตันเตรียมเรียบร้อยแล้วโอเคพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วนะ
โอเค
พร้อมแล้วครับ
ใครยังไม่พร้อมมีไหม
โอ้โหกูถามว่า
ไม่มี มีครับมี
ดินสอใช้ดินสอลูกใช้ดินสอ
ยังไม่ เตรียมไว้แล้วตั้งแต่ยังไม่เรียนครับ
ขออนุญาต โอเค เรื่องการเจริญเติบโตของมนุษย์เราเรียนไปแล้วใช่ไหมช่วงวัยของมนุษย์เราก็เรียนแล้วใช่ไหมคะทีนี้คุณครูทบทวนนะคะตั้งใจนะเดี๋ยวคุณครูจะให้สอบเรื่องนี้นะคุณครูจะให้เขียนเรื่องนี้นะคะ ช่วงวัยของมนุษย์ช่วงวัยของมนุษย์มี
ไม่บอก
เริ่มต้นเลยคือวัยอะไรลูก
วัยแรกเกิดค่ะ
ไว้แรกเกิด
วัยทารกแรกเกิดถึง1 ปี พอขึ้นไปอีกคือขึ้นจากวัยทารกไปคือวัยอะไรลูก วัยอะไรตอบเร็ว
วัยก่อนเรียน
วัยก่อนเรียน1 ถึง 6 ปี นักเรียนต้องดูนะมีสอบนะ
แสดงว่าไอ้พลอย
วัย ก่อนเรียนเสร็จแล้วก็เป็นวัยอะไรลูก
สอนดีกว่าแม่สอน หรือไม่ไอ้พัดมันก็ไม่เข้าใจที่แม่สอน
วัยเรียนแล้ว
ต่อไปคือวัย
เพราะว่าระหว่าง
ก็วัย
เรียน 6 ถึง 12 ปี
แม่สอนแม่เขาติดไม่เต็มร้อย
ใช่ไหมคะ เสร็จแล้ววัยเรียนก็เข้าสู่วัยอะไรคะลูก
แล้วก็วัยรุ่นค่ะ วัยรุ่นค่ะ
วัยรุ่น12 ถึง 20ปีใช่ไหมคะ
รุ่น
ใช่
พอสู่วัยรุ่นเสร็จแล้ววัยอะไรลูก
ไม่ทันละ
วัยรุ่นแล้วก็
ผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ค่ะ
20 ถึง 60 ปีแล้วก็วัยอะไรลูก
วัย
ไปทารก
สิ้นสุดที่วัยชรา เอา สิ้นสุดที่วัยชราคุณครูทวนให้อีกรอบนะคุณครูทวนให้อีกรอบนะ ช่วงวัยของมนุษย์ ช่วงวัยของมนุษย์เริ่มต้นที่วัยอะไรลูก
วัยทารก
ทาโอ
วัยทารกช่วงแรกเกิดหนึ่ง
ค่ะ
ช่วงแรกเกิดถึง 1 ปีใช่ไหมอ่ะวัยทารกเสร็จแล้ววัยอะไรลูก
ไม่ดำขนาดนั้นวะ
วัยก่อนเรียนค่ะ
เรียนอายุ1 ถึง 6
โคตรดำแม่
เสร็จแล้วก็วัยอะไรลูก
ดำจัด
วัยเรียนค่ะ
วัยเรียน6 ถึง 12 ปี แล้วก็อะไรคะวัยอะไร
ไว้เติบเจริญเติบ
วัย
วัยรุ่น
รุ่นค่ะ
รุ่น
12 ถึง 20 ปี ออกจากวัยรุ่นคือวัยอะไร
วัยผู้ใหญ่ค่ะ
วัยผู้ใหญ่ช่วงอายุ 20 ถึง 60 ปี และช่วงสุดท้ายของชีวิตของเราคือช่วงวัยอะไร
วัยชร
ชลา
ชรา
า
60 ปีขึ้นไปใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย
โอ้โห
อ่ะทีนี้นักเรียนจำได้หรือยัง เรียนจำได้หรือยัง
ทำได้หมดแล้วค่ะ
โอเคจำได้หมดแล้วนะ นี่เลย เกิดแก่เจ็บตายทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ใช่ไหมคะ เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายใช่ไหม ทีนี้คุณครูทบทวนให้เสร็จแล้วอ่ะเตรียมอุปกรณ์เราจะ ทำ เดี๋ยวก่อนนะ
ทำตอนเหมือนวงครูเลยเหรอ
คุณครูขออนุญาต share screen นิดนึงอ่ะให้นักเรียนตามนี้เลยลูก เขียนตามนี้เลยนะคะคำสั่งกลางหน้ากระดาษเลย ให้นักเรียนเขียนการเจริญเติบโตของมนุษย์ในแต่ละช่วงวัยลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่ะให้นักเรียนทำก่อน เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลย เดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกัน แต่ถ้าใครเขียนให้นักเรียนเขียนก่อนเลยนะ วัยแรกคือวัยอะไร ช่วงอายุกี่ปี
เป็นเหมือนครูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วัยที่สอง วัยอะไร ช่วงอายุเท่าไหร่ อ่ะให้นักเรียนทำเลยลูก
มันจะแคปหน้าจอเป็นแบบนี้มันแคปน่าจะต้องแคปข้างเดียวกัน
แต่
เอาเนี้ย
ในสมุดเหรอครับครู
วันนี้เรามาเก็บคะแนนกันนะลูกนะ
ครับในสมุดหรือแบบ
วันนี้เรามาเก็บคะแนนกัน
ครับ
ดูใกล้ๆก่อนมองไม่เห็น
ในสมุดหรือแบบฝึกหัดครับ
ให้ทำในเศษให้ทำในสมุดหรือกระดาษรายงานลูก ให้ทำใส่สมุดหรือกระดาษรายงานนะคะ คนที่ปิดกล้องนี่ยังอยู่ไหมคะลูก
ก็ได้
ครูหนูเอากระดาษ A4 แล้วอ่ะ
กล้องยังอยู่ไหมคะ ได้ค่ะ กระดาษ A4 ก็ได้ค่ะลูก
ไม่สนุกหรือจะทำระบายก็ได้
กระดาษ A4 ก็ได้กระดาษอะไรก็ได้ค่ะลูก
ก็ได้ไงเขียนเขาสิอย่างนี้เดี๋ยวไม่ทันเขา
เขียน ชื่อ ห้อง ชื่อเล่นด้วยนะ
เปิดมาอยู่
เขียนชื่อห้องวันที่ด้วย
ชื่อเล่นวันที่
นักเรียนที่ปิดกล้องเปิดกล้องให้คุณครูนิดนึงลูกคุณครู
เปล่าลากโจทย์คำสั่งเปล่าครับ
นะคะคุณครูจะเช็คชื่อนะคะเปิดแป๊บนึงก่อน
เราเศษคำสั่งเปล่า เปล่าครับ
ถ้าไม่เปิดถือว่า เนาะน้ำหนัก
คำสั่งเปล่าเปล่าครับ
หนาวสตางค์
เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวจะเปิดแล้ว
คนที่ไม่
ครับ
เปิด
ต้องลอกคำสั่งหรือเปล่าครับ
กล้องนี่คือยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมลูก
ต้องลอกคำสั่งหรือเปล่าครับ
พี่หมิวได้ยินเสียงคุณครูชัดเจนไหมคะ
ชัดเลยค่ะ
ภาพแตกไหมลูกภาพเห็นภาพชัดเจนไหม
ครับ
ชัดค่ะ
ก็ชัดเจนครับ
โอเคทำเลยลูกตั้ง
ครับคุณแจ๊ค
ทำเลยนะคะ
ครับ
ครับ
คำสั่งหรือเปล่าครับ
คุณครูไม่ได้ยิน Google เลย Google พูดอะไรครับลูก
โหลดคำสั่งหรือเปล่าครับ
จะมาชิมบม
เขียนอะไรนะ
เขียนคำสั่งด้วยไหม
เขียนคำสั่งด้วยครับลูกเขียนคำสั่งชื่อวันที่เรียบร้อยชื่อเล่นด้วยนะเพราะว่าคุณครูยังค่อนข้างที่ยังสับสนกับชื่อจริงหนูอยู่นะลูกนะเขียนชื่อเล่นให้คุณครูด้วยนะคะ
เขียนสิ
ใครที่เขียนได้แล้วเขียนเลยเขียนชื่อของนักเรียนเลยเขียนในแต่ละช่วงวัยจำได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคุณครูทบทวนให้อ่ะ
จำได้ไหมเขียนช่วงวัยอะ มีวัยแล้วมั้ง
ช่วงวัยสุดท้ายของชีวิต
ทารกก่อนเรียนแล้ว เอ้ยทารกก่อนเรียนแล้วก็เรียนแล้วก็ลูกวัยรุ่น
โอ้มีคนจำได้ด้วยใบบัวเก่งมากเลยอ่ะ
ครูก็จำได้หมดแล้ว
เขียนแบบไหน
จำได้แล้วเขียนเลยค่ะลูกใครเสร็จแล้ว
นี่มาดูดิ
แจ้งคุณครูวันนี้เรามาทบทวนเนาะเรามาสอบเก็บคะแนนกันเฉยๆนะคะ
มาเขียน
อายุ
เพราะว่าเรื่องนี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหม
หนูจะจำได้ไหมเนี่ย จำได้แต่พวก
นี่อายุนี่
อ๋อ
แรกเกิด1 ปี 0 ถึง 1 ปี วัยแรกเกิด ไม่ต้องเขียนเหมือนเขาหรอกเขียนหนึ่ง
ที่สามแล้ว เขาทำ มือหนู
อย่ามัวอย่ามัว
บอลเจ็บใจจังเลย วัน นิดหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวสั่งเขาโอ้ย
ทางนะ
โอ้
โอ้อะไรอีกเนี่ย สองเลย น้ำสองก็เก่งมั้ง
มันไม่
จะได้ขึ้นอ่ะ
ใหญ่
ไม่มีอะไร
ก็หันพัดลมมาเล่น นะ
โคตรเยอะ
ผู้ใหญ่
หนูไม่เสร็จพ่อ
ชรา
แล้วหนูไม่เปิดแอร์อยู่ในห้อง แล้ววิดีโอของความเสร็จยังแม่เดี๋ยวเพื่อนมาส่ง
เวลาของหนูมันจะไว
จะเขียนไม่ครบเขียนไม่ทัน
แล้วตอนที่ เพื่อนส่งมา
ก็ทำงานเหมือนนักเรียนเลยนะ ให้นักเรียนทำงานให้เสร็จในชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องรอให้รอทำท้ายชั่วโมงนะน้ำหนาวนะลูก ให้ทำในชั่วโมงเลยนะคะ เข้าใจไหมคะลูก งานจะได้เป็นปัจจุบันนะ
อันนี้อร่อย เดี๋ยว
เสร็จแล้วครับ
ของใครเสร็จแล้วลูก
นิวตัน
นิวตันจริงเหรอ
ใช่ครับ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เขียนช่วงวัยเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
ได้เดี๋ยว
โอเค
อาจจะไม่เห็นนะครับ
เสร็จแล้
โอเค
ว
อ่ะให้เวลาอีก 5 นาที
ยังไม่เสร็จครับ
ให้เวลาอีก5 นาทีจะเฉลยร่วมกันนะคะ ให้เวลาอีก5 นาทีนะ ให้เสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนลูกพูดคุยกับคุณครูได้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ นอนหลับดีครับฝนตกทุกวันเลยใช่ไหมนิวตันฝนตกไหมลูกที่บ้าน
ไม่สว่าง
เอาวันนี้ไม่ตกหรอที่โรงเรียนมันตอนนี้มืดมากเลยค่ะ
ครับ ครูครับกระบองเพชรครูต้นหนึ่งตายไปแล้ว
อ้าวทำไมตายล่ะ เลี้ยงกระบองเพชรยังไงให้ตาย
มันโดนอะไรทับไม่รู้อ่ะมันเอียงเลยอ่ะ
อ่ะใครตั้งใจเรียนในคลาสของคุณครูคุณครูจะเอาหูกระต่ายไปให้ต้นหูกระต่ายต้นใหญ่ๆใบสีมัน
หนูมีต้นละ100แล้วไม่เอาแล้วกระต่ายอะเต็มบ้านเลย
เอาแล้วเหรอ เอาหนูจะเอาต้นอะไรลูก
ครูจะเอามาให้ที่ไหนเหรอคะ ใครที่เรียนคะครู
ใช่ ใครที่ตั้งใจเรียนในคลาสของครูคุณครูมี ของให้ทุกครั้งแหละ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครูเสียงอะไรเนี่ย
ดูนะ ไปกระบอกเรานะ
กระตุกกระแตก
ฮะ
เสียงเหมือนพัดลมใกล้ๆอ่ะ
ไม่ใช่พัดลมครูอ่ะ ของใคร
ไม่ใช่พัดลมผมอะครับ
อยู่ในห้องอากาศร้อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ไม่ได้เปิดพัดลม
มีใครยังไม่เสร็จอีกไหมจะได้เฉลยพร้อมกันมีใครยังไม่เสร็จอีกไหม
เสร็จแล้วค่ะ
รู้แล้วว่าใคร
หนูยังไม่เสร็จ
ตอนนี้บ่าย 2:18
ยัง ครับ
บ่าย 2:18ให้บ่าย 2:20
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วรอเพื่อนแป๊บนึงพูดคุยกับคุณครูกับเพื่อนได้ลูก บุรพา
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ครับ
อันนั้นมัน300เอง
โอเคติดกินเสร็จแล้ว เรียกว่าเข้าใจเป็นอย่างดีนักเรียนอยู่ในช่วงอะไรเนี่ยนักเรียนอยู่ในช่วงวัยอะไรลูก
ช่วงก่อนไป
ไป
เรียน
เรียนค่ะ
เรียน
ดาวโอเคแล้วครูแท็กล่ะครูแท็กอยู่ในช่วงวัยอะไร
เพื่อนวัยแก่ครับแก่
วัยรุ่นครับวัยรุ่นครับ
แก่เลยเหรอ
วัยรุ่นค่ะ
ไอลิงเผือกครูอยู่วัยแก่เลยเหรอ
ไม่
ครูยังไม่30เลยนะอีกแค่ 2 ปีเอง
ผู้ใหญ่
วัยผู้ใหญ่ค่ะ
วัยผู้ใหญ่
แต่ฉันจะเป็นนางยักษ์ให้เธอว่าฉันเป็นวัยแก่
ก็อยู่วัยเด็ก
เดี๋ยวครูไม่เอาหูกระต่ายไปให้นะ
ครูไม่เอาหูกระต่ายไปให้นะ
เราอายุ
ครูบ้านครูมีต้นอะไรอ่ะ บ้านครูมีต้นอะไรบ้าง
มีเยอะเลย มีเยอะเลย
31ละ
ครูชอบปลูกต้นไม้เหรอ
ใช่ครูชอบปลูกต้นไม้
แม่หนูก็ชอบปลูกต้นไม้นะ
โอเค โอเค
กระบองเพชรหนูก็เยอะนะครู
ไปพร้อมๆกัน
แต่ มันฤดูฝนอ่ะมันก็เลยตาย
ทำไปพร้อมๆขอเฉลยลูก พร้อมเฉลยนะคะ เฉลย
ฝนมันจะตกแล้วนะครูบ้านหนู
หนาว
คุณครูขอเฉลยนะคะโอเคพร้อมยัง
หนาวมาก เปิดแอร์แล้วหนาวมาก พร้อมแล้วค่ะ ตรงนี้แมลง
อ่ะสิ้นสุดที่สิ้นสุดนะคุณครูขอเริ่มที่สิ้นสุดนะ ใครถูกติ๊กถูกเลยใช้ปากกาแดงหรือดินสออะไรติ๊ก สิ้นสุดช่วงวัย60 ปี ใครถูก วัยชราค่ะติ๊กถูกเลยลูกติ๊ก
60 ปีหนูถูกค่ะ วัยแก่ครับ
แก่
ติ๊กถูกเลยต่อไปให้เริ่มจากให้ไล่จากสุดท้ายขึ้นไปนะลูกให้ไล่จากสุดท้ายขึ้นไปนะนี่ไล่จากอันนี้ขึ้นไป
วัยของครูแต่คือวัยแก่
ไล่จากอันนี้ ต่อไป
นี่ก็สอบเนี่ย
20 ถึง 60 ปี
เรียกวัยเองคือวัยอะไร
ถูก ไอ้
เองจะเป็นถูกค่ะ
ถูกต้อง ต้องก็ใช้ดิน
วัยผู้ใหญ่
ไม่ต้องลบนะลูกถ้าใครผิดมันต้องลบนะคะแต่ให้ขีดแล้วให้เขียนให้ถูกครูเลยนะ ต่อไปวัยอะไรวัยผู้ใหญ่
วัยผู้ใหญ่
ใครผิดก็แก้ไขนะลูกแต่ไม่ต้องลบนะคะให้ขีดแดดแล้วก็เขียนอีกทีนึงต่อไป12 ถึง 20 ปีอยู่ในช่วงวัยอะไรคะลูก
โอเคสาว
วัยแก่
วัยรุ่นจ้าวัยรุ่นจ้า10
รุ่นค่ะวัยรุ่น
ถึง 12 ปีไม่ใช่วัยแก่นะจ๊ะ
เนี่ย
วัยแก่
ต่อไปในช่วงอายุวัยเรียนอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่จ๊ะ
วัย
วัยเรียนช่วงอายุ6
ช่วงอายุ
ถึง 12
6 ถึง 12ครับ
2ปี อ่ะต่อไปนะจ๊ะต่อไปนะจ๊ะวัยอะไรจ๊ะลูก
วัยรุ่นครับ
ไว้
ต่อไปไว้ก่อนเรียนค่ะ
วัยก่อนเรียนวัยก่อนเรียนอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่
ไว้ก่อนเรียน วัยก่อน 1 ถึง
ก่อนเรียน
ถูก
6
1
หมดนะ
ครับ
ถึง 6 ค่ะ
1 ถึง 6 ปีต่อไปวัยสุดท้ายวัยเริ่มต้นนี่คือวัยอะไรลูก
วัยทารก
วัยแก่
วัยทารก
ครับ อุ้ยวัยทารก
แก่อีกละ นิวตันเธอนี่ให้ฉันแก่อย่างเดียวเลย อ่ะ
ตั้งแต่อายุ
ทารกอยู่ในช่วง แรกเกิด
1 วันถึง 1
1 ปี
วัยเด็ก
ถูกต้องบ้าง
ปีแรกเกิด
ต้องบ้าง ถูกไหมคะ
ครูอยู่ในวัยอะไร
ถูกไหม
ก็อยู่ในวัยผู้ใหญ่
อ่ะให้นักเรีย
วัยแก่
นตรวจทานแล้วถ้า
วัยรั่ว
นิวตัน
นักเรียนเขียน ไม่เป็นไรลูกแต่ให้นักเรียนขีดทับแล้วก็เขียนข้างบนโอเคไหมให้นักเรียนขีดแบบนี้ถ้านักเรียนเขียนผิดให้นักเรียนเขียนแบบนี้
ครูไม่ให้คะแนน
อ่ะให้ขีดทับแล้วก็เขียนใหม่แก้ไขเป็น
หนูไม่ผิดเลยสักข้อ
โอเคไหม
หนูไม่ผิดเลยครับสักข้อ
อ่ะโอ้
เอานะ
ทุกข้อเลยค่ะ
เก่งมากเลยจริงปะเนี่ย
หนูถูกทุกข้อไม่ผิดเลย
นี่ แบบนี้ โอเคไหม อ่ะ เดี๋ยวมีคนลอก มีใครยังไม่เสร็จอีกไหมลูกมีใครยังไม่เสร็จอีกไหมคะ มีใครยังไม่เสร็จอีกไหมเอ่ย
ผมยุ่งแล้วใช่ไหมผมอะ
โอเค เสร็จหมดทุกคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งในกลุ่มโอเคไหมคะอัลบั้มสุขศึกษานะ โอเค
เสร็จหมดแล้ว
ก่อนไป ขออีกรอบหนึ่งพร้อมกันทุกคนวางอุปกรณ์แล้วออกกำลังกายวิ่ง100กระโดดตบ50ทำพร้อมกันลูก คุณครูจะอัดคลิปเร็วๆพร้อมกันวางอุปกรณ์ค่ะ
สอง สี่
วางอุปกรณ์ทุกอย่าง
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ 11
ปฏิบัติเลยค่ะ
2 5
ทำอะไรบ้างนะคะ
8
วิ่ง100กระโดดตบ50ค่ะลูก
21 29 9 2 9 9 1 2 3
โอ้ลูกตามีคนออกกำลังกายลูกตามีคนออกกำลังกายด้วย
6 7 9 5 6 8 9 30
โอเค เสร็จแล้วเหรอลูก
31 32 34 35 36 37 38 39 20 21 22 24 25 7 28 29 30
คนที่ปิดกล้องนี่คนที่ปิดกล้องไม่ได้คะแนนของ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
วิชาว่ายน้ำนะคะหนูจะไม่ได้คะแนนของวิชาว่ายน้ำนะเพราะ
16
คุณครูไม่เห็นหนูออกกำลังกาย
17 18 19
ไม่ให้คะแนนหนูนะคะ ถ้าหนูอยากได้คะแนนหนูต้องไปอัดคลิปถ่ายวิดีโอแล้วส่งมาให้คุณครูนะคะ สำหรับอุปกรณ์สเก็ตเพิร์สสุทางนะถ้าหนูไม่เปิดกล้องออกกำลังกาย
อย่างเงี้ยเขาไม่เคย ไม่ทันสมัย ก็ ไม่ใช่ กัน
ครูไม่ให้คะแนนหนูนะคะ
เนี่ย เอายัดไปอย่างนี้ นี่ให้มันไม่ต้องติด จะไอ้
ถ้าหนูอยากได้คะแนนของวิชาว่ายน้ำหนูจะต้อง
แบบนี้ นี่
คลิปเนาะ
ไม่พอแล้วก็ลองให้มันปั่น นี่ทำอย่างนี้ นี่ ก็รอให้มันปั่น
โอเค โอเคเสร็จเรียบร้อย
ปั่น
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค นักเรียนส่งงานให้เรียบร้อยนะคุณครู
นี่ปั่นเสร็จแล้วก็เอาออกมา
บอก แล้ววันนี้คุณครูมาเก็บคะแนนแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเจอกัน
ครูเรียนเสร็จแล้วเหรอ
นี่นี่นี่แล้วต่อไปทำอย่างนี้ไม่ใช่
ใหม่โอเคไหมคะ
ค่ะ
อย่าลืมออกกำลังกายเยอะๆนะลูกโอเคไหม อยู่บ้านออกกำลังกายเยอะๆกินอาหารให้ครบ5
โอเคค่ะ ค่ะ
หมู่เปิด
เพราะว่าออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้ว
เราจะได้ มีแรงมาเจอกันโอเคไหมเอ่ย อ่ะส่งงานให้เรียบร้อยนักเรียนสวัสดีค่ะลูก
ดูพี่แกเป็นสิวเลยอะครับ
บ๊ายบายครับคุณครู
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
สวัส
ไปแล้ว